ข้อการเพิ่มบันทึกใน TikTok นั่นเองนะคะ วิธีนี้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ไม่ต้องห่วง Account จะถูกแบนด้วยนะคะ เพราะส่วนตัวก็ทดลองใช้มาแล้วนะคะ วิธีนี้ไม่ใช้รหัสผ่านนะคะ แล้วก็เป็นวิธีที่ถูกต้องตามหลักแพลตฟอร์มด้วยนะคะ แล้วก็มั่นใจได้เลยนะ ก็จะมาทำกันนะคะ ก็อย่าลืมตั้ง Account เป็นสาธารณะด้วยนะคะ ไม่งั้นยอดไม่ขึ้นนะ เพื่อเปิดการมองเห็นให้เรานั่นเองนะคะ วิธีนี้ได้ผลแน่นอนนะคะสำหรับใครนะคะที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ หรือคนสร้างเพจใหม่นะคะ โพสต์คลิปนะคะ หรือว่าโพสต์อะไรนะคะ ก็ขึ้นฟีดแน่นอนนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าเว็บของเคมโซเชียลนะคะ ที่มาแนะนำวันนี้นะคะ ใครที่สนใจก็คลิกลิงก์ใต้โพสต์ได้นะคะ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่นะคะ มีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลย หัวข้อของเราวันนี้คือ TikTok นะคะ เราก็จะกดมาที่ TikTok นั่นเองนะ หมวดหมู่นะคะ เราจะเลือกเพิ่มบันทึกนะคะ บริการก็จะมีบริการให้อยู่ สาม บริการเลยนะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ มีประกันไม่มีประกันนะคะ rate ราคาเท่าไหร่นะ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะว่าเราต้องการแบบไหนนะ เราก็จะเลือกอันที่สองนะคะ วันนี้เราจะมาลองใช้อันที่สองนะคะ ลิงก์แล้วกลับที่หน้า TikTok ของเรา แล้วก็คัดลอกมาได้เลยค่ะนำลิงก์มาวางนะคะ เราก็สามารถใส่จำนวนที่ต้องการได้เลยนะคะ ก็จะมีเวลาค่าเฉลี่ยนะคะ ที่เว็บไซต์ทำการนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะ ที่เว็บไซต์สรุปมาให้แล้วนะคะ ก็ประมาณ สอง บาทนะคะ ต่อ หนึ่งร้อย บันทึกนะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ก็กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ กดสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดบันทึกของเราอยู่ที่ หนึ่ง บันทึกนะคะ แล้วก็จะมารีหนึ่งทีนะคะ เอาละค่ะ แล้วยอดบันทึกของเราก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จาก หนึ่ง บันทึกนะคะ ตอนนี้ก็เป็น ร้อยสอง บันทึกนั่นเองนะคะ ระบบก็มียอดแถมให้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะคะ กับเว็บไซต์เคมโซเชียลนั่นเองนะคะ เป็นการเปิดบานมองเห็นให้เรานั่นเองนะคะ แล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือให้เราด้วยนะคะ